สวัสดีครับพบกับผมพิชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับผงกรองนะครับที่เป็น Perlite Media Filter ครับ เป็นผงกรองสำหรับ ถังกรองผ้า ดี อี Filter นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ผง ดี อี ตัวนี้คือผง Perlite Media ครับ ตัวนี้มีข้อดีแตกต่างจากผงกรองนะครับแบบเดิมยังไง เดี๋ยววิดีโอนี้มีคำตอบมาฝากครับ ตัว Perlite Filter Media นะครับเป็น Natural นะครับเป็นสารธรรมชาติที่ปลอดภัยครับ Non Toxic เมื่อก่อนครับคนที่ใช้ ถังกรองผ้า จะมีคนเขาพูดว่า ผงกรอง ดี อี จะมีสารก่อมะเร็งนะครับ ทุกวันนี้ครับ คนจึงไม่นิยมใช้ถังกรองผ้า แต่วันนี้ครับ โลกได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ ผงกรองที่ Non Toxic แบบอย่างนี้ครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการเป็นตัว เวลาที่เขาทำงานนะครับ เราเติมตัว Perlite นะครับ Powder ที่เป็น media ตัวนี้ลงไปในถังกรองผ้าทำหน้าที่ในการแผ่เป็นโครงสร้างนะครับสำหรับดักจับตะกอนนะครับที่มากับน้ำแน่นอนแผ่นกรองผ้ามีความละเอียดสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าขาดผงกรองก็จะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ปกติเราการันตีคุณภาพการกรองที่ ห้า ไมครอน ถ้าไม่มีผงกรองก็จะไม่ได้ ห้า ไมครอนครับ วันนี้ครับ Perlite นอกจากคุณภาพการกรองดีอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือ ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือปริมาณการใช้ครับ ใช้น้อยใช้ลดลงจาก ดี อี Powder ที่เป็นผงกรองแบบเดิมครับ สมมุติเราใช้ตัว ดี อี Powder อยู่ที่ หนึ่ง กิโล ตัวนี้ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลครับ ใช้ปริมาณที่น้อยลง นะครับ อันนี้คือข้อดี ส่วนปริมาณที่ใช้ต่อหนึ่งถังนั้น ใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูครับ ที่ข้างถุงนะครับ กระสอบของตัว Perlite Media ตัวนี้นะครับ จะมีบอก Filter Area มาเป็นตารางเมตรนะครับ ดูให้ดีนะครับ เป็นตารางเมตร ถ้า หนึ่ง ตารางเมตร เราใช้ตัว Powder ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้า สอง ตารางเมตรก็คูณ สอง เข้าไป สาม ตารางเมตร สี่ ตารางเมตร แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถังกรองที่เราใช้อยู่นะครับ Filter Area อยู่ที่กี่ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายกตัวอย่างถังกรองนะครับ ที่เป็น Hayward ดี อี Filter นะครับว่า เราดูที่ตรงไหนว่าเราใช้นะครับ Filter Area อยู่ที่เท่าไหร่ ตามมาดูครับ ตัวอย่างถังกรองรุ่นนี้คือรุ่น ดี อี สี่แปดสองศูนย์ นะครับ ดี อี สี่แปดสองศูนย์ เรามีบอก Area Filter Media อยู่ตรงไหนนะครับ Area นะครับบรรทัดบนเลยนะครับ รุ่น สี่แปด ก็คือเราใช้ตัวนี้ผงกรองถ้าเป็นตัว ดี อี นะครับ สี่จุดสี่ กิโลนะครับ สี่จุดสี่ กิโลแน่นอนครับ เราก็มาดูตัวผงเพอร์ไลท์เนี่ยใช้น้อยกว่านี้แน่นอนอ่า สี่จุดสี่ ก็มาดูที่ตรงนี้ครับเนี่ย filter area นะครับถังกรองรุ่นเมื่อสักครู่นะครับ ดี อี สี่แปด เนี่ยก็จะอยู่ สี่จุดสี่ มันก็อยู่ระหว่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราใช้ผงกรองตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ กิโล ไปจนถึงนะครับประมาณสัก สองจุดแปด ก็ได้นะครับ เพราะว่า สี่จุดสี่ อยู่ใน range นี้นะครับ สองจุดแปด หรือไม่เกิน สาม กิโลแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เลือกใช้ผงกรองให้ตรงกับปริมาณของตัวถังกรองนะครับ ให้ดูที่ filter area ที่เป็นตารางเมตรนะครับ ห้ามไปดูที่ที่เป็นตารางฟุตนะครับ ข้อมูลก็จะไม่ตรงกัน วิธีการเติมนะครับ ก็เติมเหมือนผงกรองนะครับ ที่เป็นผงกรอง ดี อี ทั่วไปนะครับ เติมเข้าไปนี่ที่โรยในตัวแผ่นผ้ากรองได้เลยนะครับ ปริมาณการใช้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไป ข้อดีนะครับ นอกจาก non toxic นะครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่าผงกรองแบบเดิมแล้วนะครับ คุณภาพปริมาณการใช้ที่น้อยกว่า แล้วก็ non toxic ด้วย ตัวนี้ครับ ยังมีข้อดีในข้อสุดท้ายอีกที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ราคาถูกกว่าผงกรองที่พวกเราเคยใช้อย่างมากเลย เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ Pool Shop WinWinPool Shop นะครับว่าราคาผงกรองตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ น่าใช้มากครับ น้อยกว่าใช้น้อยกว่าและราคาถูกลงด้วย หนึ่งถุงนะครับใหญ่ๆแบบนี้ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสอง กิโลกรัมนะครับ เลือกใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ เราจะได้คุณภาพการกรองที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็น้ำสะอาดมากๆนะครับ คุณภาพการกรอง ห้า ไมครอนนั้นการันตีว่าได้แน่นอนนะครับ พร้อมกับสุขภาพที่ยังคงปลอดภัยนะครับ จากการใช้มีเดียที่ดีที่สุดสำหรับถังกรองผ้าวันนี้ครับ Emaux Perlite Media วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อนครับ กับเคล็ดลับดีๆ สินค้าใหม่ที่นำมาฝาก ราคาก็ดี คุณสมบัติก็ดีนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า วันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีครับ